เอากล่าวสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เที่ยงเข้าสู่ช่องบ่าวลาวบ้านบกเนาะซึ่งมื้อนี้เฮาก็อยู่ที่ ฝั่งโขงเนาะชานุมานกับ ไชภูทองเนาะ อำนาจเจริญกับ Savannakhet เนาะเฮากำลังเดินทางข้ามไปฝั่งประเทศไทยเนาะ ซึ่งมื้อนี้เราก็ขนเครื่องไปคือเก่าเนาะคือหวายเนาะทำไปขายฝั่งไทยเพิ่นเนาะ ขายแลกเปลี่ยนกันเฮาขายเพิ่นแล้วเพิ่นเฮาก็ไปซื้อของเพิ่นมาขายคือกันเนาะ มากับแม่คือเก่าเนาะ ขี่เรือเนาะมื้อนี้เรือใหญ่เนาะเรือเล็กเนาะ เรือเล็กสิบเมตรเนาะ เรือสองแบนธรรมดาเนี่ยเนาะ หวายมื้อนี้เอาไปประมาณสิบมัดเนาะเออประมาณสี่สิบมัดเนาะ มัดหนึ่ง ราคาสี่สิบบาทเนาะเอามาขายเนาะ ตกเป็นเงินลาวก็ซาวกว่าพันเนาะ เอาไว้มาขายพอได้แต่ค่าน้ำมันรถเนาะ มื้อนี้ก็สิสวยๆแน่เนาะเพราะว่ามื้อนี้เฮาอั่นออกจากสวรรค์น่ะหกโมงสี่สิบเนาะมาฮอดพี่ก็บ่ได้เจ็ดโมงแปดโมงก็บ่ได้เดินทางเนาะ ตอนนี้ก็เก้าโมงปลายแล้วเนาะ ซึ่งเรือมื้อนี้ขี่เฮารู้สึกว่าเรือลำนี้ช้าแรงเนาะ ช้ากว่าเรือที่เคยขี่มาเนาะ เพราะมันหนักทั้งหัวแล้วพวกเฮา พอเฮาเอาหวายขึ้นใส่ลายทั้งหัว ซึ่งระดับน้ำโขงเดี๋ยวนี้ก็แม่นลดลงเนาะลดลงหลายเติบเนาะ ถือว่าหลายเลยแหละ ก็อิงตามฤดูไปเนาะเพื่อฮอดเดือนสี่ก็แฮ่งลดลงกว่านี้อีกเนาะ บ่อนเจ้าเฮ็ดหาปลาเนาะเนาะอันกระตุกแดงๆนะ โอเคเนาะบัดเราไปฮอดฝั่งแล้วจะอัปเดตลงอีกเบิ่งเทื่อหนึ่ง